สำหรับการคืนหนังสือผ่านเครื่องคืนอัตโนมัตินะคะ สามารถทำได้ด้วยวิธีการนี้ค่ะ แตะที่หน้าจอนะคะ ให้ขึ้นปรากฏหน้าจอตามนี้นะคะ จากนั้นให้เลือกคืนหนังสือค่ะ ให้ปรากฏหน้าจอตามนี้นะคะ หลังจากนั้นให้นำหนังสือใส่เข้าไปทีละเล่ม หากมีหนังสือที่ต้องการคืนอีกนะคะ ให้เลือกคืนหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ใส่เข้าไป จากนั้นนะคะ ให้คลิกที่พิมพ์นะคะ หากต้องการพิมพ์ใบบันทึกรายการค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ การคืนหนังสือผ่านเครื่องยืมคืนอัตโนมัติค่ะ